สวัสดีเพื่อนๆยามเย็นนะครับ วันนี้อยู่ที่บ่อเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ตอนนี้แหนแดงก็เต็มบ่อแล้วนะครับ หลังจากที่เอาแหนแดงมาลงประมาณสัก สามขีดโดยประมาณนะครับสามขีดไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับ เอามาปล่อยไว้ ได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้แหนแดงเต็มบ่อแล้วนะครับ นี่นะครับ ขนาดของบ่อความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตร ความยาวอยู่ที่สี่เมตร ก็มีคุณผู้ชมนะครับสอบถามมาว่า ในบ่อนี้จะมีน้ำหนักกี่กิโลก็ยังไม่ได้ชั่งนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน แน่นเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ สักสองวัน เดี๋ยวจะลองมา ชั่งดูชั่งน้ำหนักดูว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกประมาณ นี่ครับหนึ่งก้อนของ ฟางนะครับหนึ่งก้อนฟาง กี่เซนสามสิบเซนโดยประมาณนะครับสามสิบเซนติเมตร เติมน้ำลงไปนะครับพลาสติกรองลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เอา ขี้วัวนี่สามตะกร้านะครับ มาเทลงไว้ในบ่อ ขี้วัวสามตะกร้า น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำสีน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวนะครับแหนแดงนี่ชอบมากดูความเขียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆความสดเขียว สวยงามนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำนะครับ น้ำจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ น้ำนี่สีน้ำตาล ตอนนี้คือยังไม่แน่นเต็มที่นะครับ เดี๋ยวสักสองวันนี่ คงแน่นเต็มแบบ เต็มที่นะครับ ผมก็จะตักเอาตัวนี้ไปลงทุ่งนานะครับ เอาไปลงในในนาข้าว นี่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ